อันนี้นะฮะก็คือสี Cosmic Orange นะฮะหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือสีส้ม Cosmic นั่นเองครับทุกคนมันเป็นสีส้มที่ดู สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ PHILIPVERZE นะฮะ วันนี้ก็เป็นการถ่ายคลิปแบบนอกสถานที่แบบเฉพาะกิจจริงๆครับทุกคน เพราะว่านี่คือวันที่ฟิตรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับกับการจะได้แกะกล่องผลิตภัณฑ์นะ ซึ่งฟิตทำทุกปีอยู่แล้วครับนั่นก็คือการแกะกล่องของน้อง iPhone นั่นเองฮะ และในคลิปนี้นะฮะก็เป็นการแกะกล่องของน้อง iPhone สิบเจ็ด Pro Max นั่นเองครับ นี่ อันนี้นะฮะก็คือสี Cosmic Orange นะฮะหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือสีส้ม Cosmic นั่นเองครับทุกคน เป็นสีที่หลายคนเนี่ยอยากเห็นกันมากฮะว่าสีจริงจะเป็นยังไงฮะ ต้องบอกกันนะครับว่าฟิบได้ลองจับเครื่องจริงแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสีส้มที่ดูไม่ได้ส้มแป๊ดขนาดนั้นนะฮะแต่ก็เป็นส้มพีชที่มีความแบบดูหรูหรานะฮะก็แล้วแต่ว่าคนจะมองแล้วกันเนาะแต่ฟิลรู้สึกว่ามันก็เป็นสีส้มที่ดูน่าใช้อยู่เหมือนกันแล้วมันดูแบบถือปุ๊บมันเด่นปั๊บเลยฮะแต่ไม่ใช่มาแค่เฉพาะกับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max อย่างเดียวครับเพราะว่าฟิลก็มาพร้อมกับนี่เลยฮะเป็นเคสซิลิโคน MagSafe นะฮะเป็นสี Purple Fog นะฮะหรือว่าน่าจะเป็นสีม่วงหม่นสีม่วงหมอกอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นสีซิลิโคนแบบนี้เลยครับทุกคนแล้วก็จะมีนี่ครับอุปกรณ์เสริมฮะก็คือ Fine Woven Wallet นะครับก็คือตัวที่แปะด้านหลังก็ใส่พวกการ์ดอะไรพวกนี้ฮะก็จะแปะกับ MagSafe ได้เลยครับซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะทุกคนแม้ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเคสที่เป็น Tech Woven แล้วนะฮะแต่ตัวนี้ยังวางจำหน่ายอยู่นะทุกคนอ่าซึ่งเราก็จะมาแกะกล่องทั้งสามชิ้นนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ซึ่งสีที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็คือ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะฮะที่เป็นสี Cosmic Orange นะฮะสีของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูจากตรงนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับว่าเป็นสีส้มประมาณไหนฮะแต่ว่าจากตาเนื้อของฟิลิปเองนะฮะที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นสีส้มที่ไม่ได้ดูเป็นส้มแป้นขนาดนั้นนะครับก็คือมีความเป็นแบบส้มผสมกับความเป็นพีชเบาๆอะไรประมาณนี้ฮะเพราะต้องบอกนะฮะว่าตอนที่ถ่ายถือโดนแดดเนี่ยคือมันสวยมากๆจริงๆครับมันคือเป็นส้มแบบส้มอลังปังเวอร์มากเลยฮะทุกคนแต่ feeling ของการดีไซน์ใหม่ตรงนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าจับถือได้ถนัดครับเพราะว่า สังเกตตรงช่วงขอบของเขานะฮะจะมีความโค้งมนนิดนึงฮะมันเข้ากระชับมือของเรามากขึ้นครับจะมีความถนัดมือมากกว่านั่นเองครับในเรื่องของน้ำหนักนะฮะก็อย่างที่รู้กันครับว่าน้ำหนักของตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยจะหนักกว่าตัว iPhone สิบหก Pro Max ครับแต่ถามว่า feel ในการถือเนี่ยมันหนักมากขนาดนั้นไหมถ้าถือแบบเครื่องเปล่าแบบนี้ฮะไม่ได้ถือว่าหนักดูแบบแตกต่างกันเยอะขนาดนั้นจากตัว iPhone สิบหก Pro Max นะฮะแต่ถ้าถือใส่เคสเนี่ยมันก็ไม่แน่ฮะถ้าเกิดว่าเคสเราแบบดีหน่อยหรือว่าเป็นเคสหนาๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะหนักได้นะครับส่วนด้านบนตรงนี้ฮะก็จะเป็นในส่วนของแผ่นระบายความร้อนหรือว่า Vapor Chamber นะฮะที่ตรงนี้เนี่ยจะระบายความร้อนเวลาที่เราถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวต้องลองดูตอนใช้งานจริงฮะเวลาที่เราไปถ่ายกล้องนอกสถานที่เนี่ยจะมีอาการ dim หน้าจอเหมือนอย่างที่เคยเจอบน iPhone สิบหก Pro Max หรือเปล่านะฮะต้องลองดูอีกทีนึงครับซึ่งในคลิปนี้ฮะเป็นคลิป Unbox นะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นสีของตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max สี Cosmic Orange หรือว่าสีส้ม Cosmic นั่นเองครับใครที่ชอบสีนี้กันบ้างฮะลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยแล้วกันครับยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ PHILIPVERZE ไว้ด้วยนะกับจักรวาลแห่ง ไอ ที และไลฟ์สไตล์ครับแล้วพบกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วกับสี Cosmic Orange ไม่ได้อยากจะอวดนะเนี่ย